เสร็จแล้วปัจจุบันเธอก็ทำหน้าที่นางฟ้า ด้วยการแนะนำความเลวร้ายของการเล่นบอลให้กับคนที่สนใจติดต่อได้นะคะมันเป็นงานที่เราคิดว่าเธอต้องภูมิใจล่ะแตน
คือจะ ภูมิใจมากภูมิใจที่มีลูกค้าเยอะ
ไม่เธอเธอผ่านมาเยอะมาแล้วเธอก็สามารถเล่าได้ คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่บางคนก็อาจจะพูดง่ายๆกำลังนั่งหน้าเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับบางบ้านมีลูกเต้าติดการพนัน แม่ก็ต้องระวังพ่อก็ต้องระวัง ถอดนาฬิกาวางก็ต้องคอยระวังกลัวลูกตะคุบไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็ไปยืมติดหนี้เขาทั้งซอยแม่ก็ต้องบากหน้าไปใช้เงินเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูกพี่
มันนรกยิ่งกว่านรกในบ้าน
น่าหรอก บาปมากแล้วพี่หนูเคยเจอพระเป็นกระบุงอะ ไปเอาพระมาใช้หนี้อะไม่รู้ไปขโมยที่ไหนแล้วจากไหนมาก็ไม่รู้
แล้วเธอตีราคายังไงอะ
ก็หมดสองพันห้าหมดเนี่ย
เหรอคะ เหมากันไป
<laughs> เหมากันไป แต่ไม่ไม่ไม่ใช่เราพี่มันมันมีมีหลายอย่างอ่ะบางทีก็อะไรบ้างไม่เป็นไม่เป็นบางทีหม้อบ้างบางทีกระทะบางทีกระติกน้ำคือแบบคือคนมันไม่รู้จะเอาอะไรมาแลกแล้วอะเจออย่างนี้จริงๆนะคะอาจารย์มันลึกกว่านี้หนูไม่อยากเล่าหรอกเล่าไปเดี๋ยวมันเรามองมัน เด็กมันมันเล่นกันเยอะอะเราจะหาว่าประชาชนไม่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่ดูแลแต่เปล่าหรอกเพราะว่าหนังสือพิมพ์มันถึง
อืม
ทีวีมันก็ถึงบ้านข่าวมันก็ถึงเด็ก
อืม
ใช่ไหมฮะว่า
รู้สึกว่าตอนนี้มันมันเรียกว่ามันแทบจะ
โอ้
กั้นไม่ได้แล้วทำนบมันแตกไปหมดแล้ว
แต่ แตกแล้ว
มันซึมไปทุกอนูของพื้นที่ที่พวกเรายืนคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่โปรดดูแลครอบครัวของเราให้เป็นสุขด้วยการพนันเข้าอยู่ทุกวินาทีเลย
มันซึมใช่อนุ ใช่ ทุกมุมเลยทุกมุมเลย
ค่ะ ได้ข่าวว่าเธอสนิทกับป้านกเหรอคะที่ติดยาเสพติด
<laughs> พี่นกวนิดา
เธอไปซีเออไปสนิทสิทธิ์ซีอะไรกันคะ
พี่พี่นก คือเคยเล่นละครเอ้เคยเล่นเอ่อขบวนการจี้เส้น
อ๋อ
ซิทคอมด้วยกันเมื่อก่อนเขาก็น่ารักนะเขาก็เป็นคนดีเป็นคนอารมณ์ขันมากเราชอบเพราะพี่นกเป็นคนตลก
อื ม
เราแบบเป็นคนตลกด้วยแต่ไม่ตลกถึงเขาเขาเป็นคนตลกชอบแล้วก็ไม่คิดว่าชีวิตเขาต้องเป็นอย่างนี้ เราเหมือนว่าเป็นเพื่อนรักกันมาอะไรด้วยกันเนี้ยพอมีเพื่อนเพื่อนมีปัญหาเราจะหนีเหรอมันมันไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้
เธอสองคนเนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยนะคะ อีกคนหนึ่งติดยาอีกคนหนึ่งติดพนันผีเน่ากระโหลงผุจริงๆแล้วอีคู่เนี้ย
ดีกัน โอ้ พี่ จริงๆนะจริงนะถ้าเราเป็นทำไมเราไม่ติดอะไรที่มันดีๆแล้วจะมาได้มาเจอดีๆกับเขาอันนี้มันอยู่ด้วยกันจริงนะมันอยู่ร่วมกันจริงๆเลยอะ
แต่คนก็ก็เมาส์กันนะเธอไปออกตัวไปขึ้นโรงขึ้นศาลการันตีว่าพี่นกก็เป็นคนดิบคนดีอะไรเงี้ยทำไมเธอต้องกล้าและช่วยเขาขนาดนั้นล่ะ
นาทีนั้นนะพี่เพื่อนต้องช่วยเพื่อนแล้ว อ่าปัญหาอะไรค่อยเคลียร์ที่หลัง
แล้วเธอรู้ป่าวว่าเพื่อนก็ติดจริงๆ
รู้ว่าติดจริงๆค่ะแต่เราก็ทำยังไงได้ให้เพื่อนแบบว่าคดีเบาที่สุดอ่อนที่สุดน้อยที่สุด ในเมื่อเพื่อนเป็นอย่างนั้นเราจะหนีเพื่อนเป็นไปไม่ได้หรอกเราสามารถช่วยเขาได้เราก็จะช่วยแต่เพียงแต่ว่าช่วยให้ถูกทาง
แสดงว่าตอนที่เธอติดการพนันป้านกเขาก็มาช่วยเธอ
ไม่มา
เวลาแม่นี่ติดยาเธอก็แห่ไปช่วยยายป้านก
ไม่ ไม่มาพี่นกไม่รู้บอกแล้วไม่มีใครรู้สักคนว่าหนูเล่น
อ๋อเหรอ
ไม่มีใครรู้
เธอก็เพิ่งซาซากับอีเรื่องฟุตบอลมาแผลบๆตอนนี้เธอก็มาสนิทกับพี่นกขนาดขึ้นลงขึ้นศาลช่วยกันเขาก็มองว่าสรุปแล้ว
ใช่
อีนี่เลิกบอลก็เป็นเอเย่นยาใช่ไหมตายแล้วแตน
เรื่องนี้เรื่องจริงเลยถามว่า
เรื่องจริงคือเธอยอมรับเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะคือเรื่องจริงว่าทุกคนมองว่าแตงคงติดกับเขาด้วยเล่นกับเขาด้วยหรือไม่ก็คงมีช่องแนะนำแนะแนวเขาไปเพราะว่าแต่เป็นคน
เออ
แต่เป็นคนเล่นกับพนันก่อนคงน่าจะรู้ว่าตรงไหนมีที่ขายตรงไหนพาเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนคงมองอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายไม่ใช่ค่ะแต่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเป็น
แตนแล้วเธอคิดยังไงกับชีวิตของเธอเพราะเวลามีเรื่องอะไรเร็วๆร้ายๆทุกคนต้องมองว่าอ๋อต้องเป็นนางแตนแน่เลยทำไมเขาชอบมองเธอแบบลบๆอ่ะ
ไม่รู้เลย เพราะแต่งกล้ามั้งเพราะแต่ไม่ค่อยปิดบังคนถามเต้นบอกนะแต่ถ้าคนไม่ถามเต้นจะไม่พูดคนถามว่าแต่เล่นบอลไหมถ้าถามเต้นตอบแต่ถ้าไม่ถามแล้วเราอยู่ดีไปบอกว่าพี่นี่พี่เป็นปัวบอลนะเล่นไหมรับไหมไม่เอา
อืม
เพราะพี่ไม่ใช่เพราะหนูไม่ชอบก็คือเหมือนกับว่าชักนรกมาให้เขาอย่างเงี้ยไม่เอานอกจากว่าเขาได้ข่าวว่าคุณราตรีเคยรับบอลเล่นบอลอย่างเงี้ยแต่เรื่องพี่นกเนี่ยพี่นกเขาก็ปิดบังแม่นนะปิดบังอยู่นะคบกันมาเป็นสิบปีก็ไม่รู้ว่าเขาติดยา
อืม อืม เออทำไมเธอไม่เห็นเลยเหรออากับกริยา
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเล่นบอลเขาก็ได้ก็ไม่รู้ว่าเขาติดยาต่างคนต่างไม่รู้เลย
แสดงว่าสองคนมายืนแล้วเอาแก้มชนกันจูบกันแต่มือซุกขี้กันทั้งคู่เลยอย่างนั้นน่ะหรอคะ
เออ ไม่ใช่ ไม่มีใครรู้เลยโอ้โหจริงๆนะคะ
แล้วเป็นเพื่อนสนิทกันยังไงทำไมถึงได้ไม่คุยกันเรื่องส่วนตัวส่วนตัวอย่างพี่นกเขาไม่สบายใจเขาก็ต้องไปพึ่งยาเพราะเขาไม่มีเพื่อนอย่างเธอเล่นเล่นการพนันเธอก็ไม่มีใครให้คำแนะนำทำไมไม่เปิดใจเพื่อนบ้าอะไรกันน่ะ
มันคนละแนวทางมั้งคะอย่างของหนูเนี่ยอยู่ในวงนักเลง นักอยู่ในวงนักเลงอยู่คนเล่นเนี่ยคนเล่นมันอาจจะแบบว่าเอ่ออีกสไตล์หนึ่งพี่นกเขาจะเป็นคนที่เงียบเงียบเก็บตัว
เออ
เป็นคนเก็บตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่อยอะไรถามคำตอบคำนะพี่นกเขาสไตล์นะ
อืม อืม
เขาสไตล์อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่แต่
อืม ใช่เขาเป็นโรคส่วนตัวเขาไม่พูดเขาเป็นคนพูดน้อยเกินไป
เออเขาเป็นโรค เขาเป็นโรคส่วนตัวอย่างเราเนี่ยเป็นคนอ้าตะปะกะตะกะปุ๊กก็คุยคุยหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเขาเขาทำอะไรอยู่พฤติกรรมเขาทำอะไรอยู่
อืม อืม ถามหน่อยสิคะตอนที่เธอเล่นบอลแล้วตอนที่เธอต้องไปขนาดถอดเสื้อถอดผ้าเฟี้ยงลงแม่น้ำ เธอคิดว่านั่นคือจุดต่ำสุดของชีวิตเธอไหม
สุดแล้ว สุดแล้วค่ะสุดแล้วและสัญญากับตัวเองว่า ขับขับรถไปเนี่ย
ค่ะ
ยังจะมีราตรีวิทยวัฒน์อยู่ในวงการบันเทิงอีกไหมหรือไม่ก็จะจากจากโลกนี้ไปโดยที่แบบไม่มีใครรู้คิดอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
เคยคิดอย่างนี้เลยแบบว่าเรามีบ้านอยู่หลังหนึ่งมีรถหรือคันหนึ่งมีบ้านต่างจังหวัดอยู่ก็กะว่าจะแบ่งให้ลูกทุกคนไปให้หมด อะไรให้แม่ให้พ่ออะไรอย่างนี้คิดอย่างนี้เลยนะคะ
ขนาดคิดว่าสั่งเสียเลยเหรอ
อืมคิดอย่างนี้เลยคือมีสองอย่างไม่บวชก็ตายคิดอย่างเงี้ยไม่บวชก็ตายคือแต่ตายเนี่ยคิดอันดับน้อยที่สุดเลยนะคะ
อืม อืม
คิดน้อยมากตาย คิดว่าคงไม่ใช่หรอกเราก็เรามาจากศูนย์ราตรีวิทยวัฒน์ราตรีรัตโนมาจากศูนย์นะคะจากเด็กชาวไร่ชาวนาคนหนึ่งจากแล้วอยู่ดีมาเป็นดาราวิทเป็นดาราเดอะซูเปอร์สตาร์ได้แต่ว่าดวงเราก็ยังมีอยู่
อืม ใช
พระเจ้าก็มองเห็นความดีของเราอยู่เราคิดอย่างเงี้ย
่ ปากกัดตีนถีบมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ถึงจะไปศูนย์อีกครั้งหนึ่งเราก็ไม่เสียหาย เราก็ยังมีแรงเราก็ยังมีหน้าตาเรายังมีคนรักเรายังมีคนต้องการเราอีกเยอะ ใช่ไหมคะเราก็คิดได้ตรงเนี้ย
แตนแตนคิดว่าตัวเองเป็นคนเก่งไหมคะที่เดินผ่านสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่มันเข้ามาในชีวิตเธอได้จนมาถึงจุดนี้
ไม่ใช่คนเก่งค่ะเขาเรียกคนอด คนอดทน
อดทน
เพราะว่าอุปสรรคมันมาให้แก้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะแก้มันสำเร็จไหม
ค่ะ
ถ้าคนแก้ไม่สำเร็จ ชีวิตคุณตัวคุณครอบครัวคุณก็ ก็หายก็ไปเลย
คำถามสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้การพนันไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด